หายใจเร็ว อ่อนเพลีย ใจสั่น มึนหัว อาการสำคัญที่เราไม่ควรละเลย และต้องใส่ใจ หลายคนบอกพี่ปลาอยู่ดีๆ ก็มีอาการหัวใจเต้นเร็ว ใจสั่น มึนหัว มันเป็นอาการอะไรเนี่ย อยากจะรู้เพราะกลัวว่าจะเป็นโรคร้ายแรงหรือภาวะที่ร้ายแรง วันนี้พี่ปลามีคำตอบ แล้วเรามาดูกันว่าเป็นอาการอะไร หลังจากนี้อย่าลืม กดถูกใจ กดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลา Youtuber เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่พี่ปลาจะลงให้ทุกวัน แล้วเรามาดูกันว่า อาการต่างๆที่พี่ปลากล่าวไปข้างต้นนั้น เราควรดูแลหรือใส่ใจ เพราะมันเป็นอาการนำของอะไร ก่อนอื่นพี่ปลาบอกเลย ภาวะที่เรียกว่าออกซิเจนในเลือดต่ำ ไฮปอกซีเมีย เป็นภาวะอันตรายที่เกิดขึ้นเมื่อร่างกายของเราเป็นยังไงล่ะ มีระดับออกซิเจนในเลือดลดน้อยต่ำกว่าร้อยละเก้าสิบหรือเก้าสิบสอง และหากระดับออกซิเจนในเลือดลดต่ำลงมากจนอวัยวะในร่างกายไม่สามารถทำงานได้ก็อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิต อุ้ยพี่ปลาไม่รู้จักเลย ภาวะนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวพี่ปลาจะมีคำตอบให้ แต่ก่อนอื่นอย่าลืม เราต้องคอยสังเกตและดูแลตัวเอง และที่สำคัญอย่าลืมตรวจสุขภาพประจำปี เพราะการตรวจสุขภาพประจำปีจะมีการตรวจระบบการทำงานต่างๆของร่างกายว่าเป็นอย่างไร มาฟังคำตอบต่อ นอกจากนี้ออกซิเจนในเลือดต่ำยังอาจเป็นสัญญาณของโรคต่างๆ เช่น โรคหลอดลมอุดกั้นเรื้อรัง ซี โอ พี ดี โรคหืด ปอดแฟบ กลุ่มอาการหายใจลำบากเฉียบพลัน โรคโลหิตจาง หรืออาจเป็นผลมาจากโรคติดต่อที่ไม่แสดงอาการให้เห็นอย่างชัดเจน เช่นกัน อ้าว คราวนี้เรามาดูเลย ออกซิเจนในเลือดต่ำอาการเป็นอย่างไร อย่างที่ทราบกันดีว่าออกซิเจนเป็นธาตุที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต เมื่อระบบไหลเวียนโลหิตมีปริมาณออกซิเจนต่ำ เราจะทำอย่างไรดี เรียกว่าต่ำกว่าระดับปกติ ย่อมส่งผลต่อการทำงานของร่างกาย และอาจจะมีอาการรุนแรงแตกต่างกันไปในแต่ละคน เช่น บางคนก็มีอาการปวดหัวเวียนศีรษะมากๆ โอ้โห บางคนอยู่ดีๆ พี่ปลามันเป็นอะไรเมื่อเหมือนโลกมันหมุนนะ มันเวียนหัวมากเลย ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไร เราต้อง ลองคิดถึงว่าอาจจะมีอาการตรงนี้ก็ได้ นอกจากนั้นหายใจไม่อิ่ม หายใจเป็นเสียงวีดหรือหายใจเร็วแล้วก็แรงขึ้น ไอ อู้บางคนไอมากเลยค่ะ มึนงงสับสน หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ เล็บริมฝีปาก หรือผิวเป็นสีม่วง หรือเกิดภาวะตัวเขียว ไซยาโนซิส อ่อนเพลียไม่รู้สึกตัว อย่างไรก็ตามเมื่อรู้สึกหายใจไม่อิ่ม แม้กำลังพักผ่อนหรือหลังจากออกแรงเพียงเล็กน้อย อาการรุนแรงขึ้นเมื่อทำกิจกรรมที่ต้องออกแรงมากหรือออกกำลังกาย มีอาการของภาวะหยุดหายใจขณะหลับ รู้สึกคล้ายอาการสำลักหรือหายใจไม่อิ่มจนนอนหลับไม่ได้ และตื่นกลางดึกควรพบแพทย์โดยเร็วที่สุด เพราะอาการเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณของโรคร้ายแรงที่เราต้องได้รับการรักษา สิ่งเหล่านี้จึงเป็นสิ่งสำคัญที่พี่ปลาบอกต้องคอยระวัง ถึงตอนนี้เรารู้อาการต่างๆของโรคของเราแล้ว คราวนี้เรามาดูต่อเลย แล้วถ้าเกิดอาการภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำเราจะต้องทำอย่างไร พี่ปลามีคำตอบ เรามาฟังเพื่อที่จะดูแลตัวเองได้ดี ถึงตอนนี้อย่าลืมค่ะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ ส่งคลิปดีๆนั่นไปให้เพื่อนๆ แล้วเรามาฟังกันต่อ ทำอย่างไรเมื่อออกซิเจนในเลือดต่ำ ผู้ป่วยที่มีภาวะออกซิเจนต่ำ แพทย์จำเป็นจะต้องเพิ่มความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดด้วยวิธีต่างๆ ขึ้นอยู่กับสาเหตุ อาการ ระดับความรุนแรง และดุลยพินิจของแพทย์ หากผู้ป่วยแสดงการผิดปกติคล้ายภาวะดังกล่าว แพทย์จะตรวจวินิจฉัยและรักษาโรคหรือความผิดปกติที่เป็นสาเหตุของอาการ ตัวอย่างเช่น หากออกซิเจนในเลือดต่ำจากโรคหอบหืดหรือภาวะหลอดลมตีบ แพทย์จะให้ยาขยายหลอดลมพ่นทางจมูก ซึ่งตัวยาจะทำให้หลอดลมขยายและช่วยให้ผู้ป่วยหายใจได้สะดวกขึ้น จึงสามารถเพิ่มออกซิเจนในเลือดได้ นอกจากนี้ แพทย์รักษาด้วยการบำบัดด้วยออกซิเจนที่เราเรียกว่า oxygen therapy อันนี้สำคัญเลยหลายคนบอกหูทำไมเขาจะต้องให้ออกซิเจนทำไมคนนี้ต้องให้ออกซิเจนทำไมคนนั้นไม่ต้องให้ เขาจะมีสาเหตุจะเรียกว่ามีการดูภาวะออกซิเจนในเลือดของแต่ละคนว่าระดับเป็นอย่างไร ซึ่งถ้าใครที่มีระดับออกซิเจนที่ต่ำมากก็จะอาจเกิดอันตรายกับร่างกายของเราได้ แพทย์จะเรียกว่ามีเครื่องที่จะวัดดูออกซิเจนของเราตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับตัวเราเองเราก็ใช้วิธีการที่เรียกว่าศึกษาดูว่าถ้าอาการหรือภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำนั้นต้องทำอย่างไร เมื่อเรารู้อาการเหล่านี้แล้ว สิ่งนี้ล่ะค่ะ ที่เรามีความรู้และนำมาใช้กับตัวเราเอง อีกครั้งที่พี่ปลาบอกเลย หากผู้ป่วยแสดงการผิดปกติคล้ายกับภาวะดังกล่าว แพทย์จะตรวจวินิจฉัยและรักษาโรค หรือความผิดปกติที่เป็นสาเหตุของอาการตัวอย่างเช่น หากออกซิเจนในเลือดต่ำจากโรคหอบหืดหรือภาวะหลอดลมตีบ แพทย์จะให้ยาขยายหลอดลมพ่นทางจมูก ซึ่งตัวยาจะทำให้หลอดลมขยายและช่วยผู้ป่วยหายใจได้สะดวกขึ้น จึงสามารถเพิ่มออกซิเจนในเลือดได้ นอกจากนี้ แพทย์รักษาด้วยการบำบัดอย่างที่บอกแต่ต้นแล้วว่าอาจจะใช้ออกซิเจน oxygen therapy โดยผู้ป่วยรับออกซิเจนทดแทนผ่านอุปกรณ์ ให้ออกซิเจน อาทิสายหรือท่อให้ออกซิเจนทางจมูก oxygen cannula หรือหน้ากากออกซิเจน oxygen mask ซึ่งผู้ป่วยสามารถรับออกซิเจนทดแทนได้ทั้งที่บ้านและภายในโรงพยาบาล โดยระยะเวลาการรักษาและปริมาณออกซิเจนทดแทนที่ได้รับจะแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล อันนี้พี่ปานเน้นและย้ำเลยว่าถ้าเรามีอาการที่ปกติอยู่ดีๆมึนหัวใจสั่นไอมากหัวใจเต้นเร็วกว่าปกติอย่าปล่อยทิ้งไว้ เพราะเราไม่รู้ว่าตัวเราเองกำลังอยู่ในภาวะที่เรียกว่าออกซิเจนต่ำหรือไม่ ถ้าเราอยู่ในภาวะที่ออกซิเจนต่ำแล้วเราไม่รีบรักษาหรือไปพบแพทย์ หรือไม่ได้ส่งไปโรงพยาบาลไปพบแพทย์แล้ว อาจจะมีอาการที่เรียกว่ารุนแรงตามมาได้ เพราะนั้นวันนี้หลังจากฟังคลิปนี้แล้วเราจะรู้แล้ว ว่านี่คืออาการที่อย่างน้อยเราแยกขั้นต้นได้ว่าเราจะต้องไปตรวจเราจะต้องไปพบแพทย์อย่างไร ดังนั้นภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำพี่ปลาถึงว่าเป็นภาวะอันตราย แต่สามารถลดความเสี่ยงย้ำว่าลดความเสี่ยง โดยการดูแลสุขภาพร่างกายอย่างเหมาะสม เช่น กินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ดื่มน้ำให้เพียงพอ ฝึกการหายใจอย่างสม่ำเสมอ ออกกำลังกายไม่หักโหมต่อร่างกายเป็นประจำ หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และก็เลิกสูบบุหรี่ หลายคนที่ยังสูบบุหรี่พี่ปลาบอกเลย บุหรี่มีผลต่อร่างกายของเรามากมาย การที่เราสูบบุหรี่เป็นประจำจะทำลายอวัยวะต่างๆในร่างกาย ดังนั้น ใครที่สูบบุหรี่อยู่ก็ขอให้เลิก ค่อยๆเลิกค่ะ ทยอยเลิกเราเลิกได้แน่นอน เพราะว่าถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนทุกสิ่งเราทำได้ และพี่ปาบอกเลยว่ามันจะมีผลดีต่อสุขภาพของเรามากๆ สำหรับความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำ ถ้าเป็นไปได้ เราควรมีเครื่องวัดออกซิเจนในเลือด Pulse Oximeter ติดบ้าน เพื่อให้สามารถตรวจวัดปริมาณออกซิเจนในเลือดได้ทันที ถึงตอนนี้มีคำถามหลายคนที่ถามว่าเราควรมีเครื่องวัดออกซิเจนอยู่ในบ้านหรือไม่ อันนี้พี่ปลาบอกเลยว่าถ้ามีจะดีมาก และที่สำคัญเราจะได้รู้ในภาวะของร่างกายของเราว่าขณะนี้เป็นอย่างไร อย่าลืมแชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เพจ Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลา Youtuber เพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆ แล้วเรามาลุยด้วยกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพดีพี่ปลา เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปลานะคะ
เชื่อพี่ปลากันนะคะ